สำหรับ Good Eye Clinic นะคะ เป็นคลินิกตรวจตาที่อยู่ที่โคราชนะคะ หลายๆคนยังไม่รู้ว่าคลินิกของเราทำอะไรบ้าง วันนี้หมอก็จะมาแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะ หมอนุ่นค่ะ แพทย์หญิงกรกมลจุลัยรัตน์พร เป็นจักษุแพทย์ประจำ Good Eye Clinic ค่ะ คลินิกของเรานะคะ เป็นคลินิกตรวจโรคตา ตรวจวัดประกอบแว่น ในส่วนของโรคตาเนี่ยก็ดูหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคต้อเนื้อ ต้อลม ต้อกระจก ต้อหิน หรือว่าอาการตามัวอื่นๆ อย่างเช่น คันตา เคืองตา ตามัว น้ำตาไหล ตาแดงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้ามาปรึกษาหมอได้นะคะ ในส่วนของเรื่องของการประกอบแว่นของเรานะคะ สามารถดูแลได้หมดเลยค่ะ สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง นอกเหนือจากการประกอบแว่นแล้วนะคะ ของเราก็จะมี Eyelid Spa นะคะ ในการที่จะช่วยเรื่องของอาการเปลือกตาอักเสบ ตาแห้งเรื้อรัง ก็สามารถเข้ามาทำที่เราได้ ของเราก็มีบริการในส่วนนี้ ค่ะ คลินิกของเรานะคะ อยู่ที่ปั๊มปตท.ธนพลสุระ 2 ค่ะ อยู่แยกสี่แยกไฟแดงเลยนะคะ สามารถมาได้หลายทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางบายพาสหรือว่าทางมหาราชพีกษัตริย์แล้วก็ข้ามไฟแดงมา แล้วก็ผ่านถนนเส้นสุระ 2 หรือว่ามาทางหลังเดอะมอลล์ก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะเชื่อมไปสู่เส้นถนนสุระ 2 ค่ะ แล้วก็จะเจอปั๊มปตท.มีปั๊มเดียว คลินิกของหมอก็จะอยู่ใกล้ๆกับเซเว่นนะคะ อยู่ติดๆกันเลยภายนอกจะเป็นสีขาว ภายในจะเป็นสีชมพูน่ารักค่ะ นอกเหนือจากตำแหน่งของที่หมออยู่แล้วนะคะ คลินิกที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยก็จะมีอารมณ์ดีคลินิกค่ะ เป็นคลินิกผิว ยังไงก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้เช่นกันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เราพบกันค่ะ